สบายดี สบายดี สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับป้าจ่อยอีกแล้ว ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยเด้อป้าลุงเอ้ย มื้อนี้ก็มาอยู่ທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາแม่ตู้พี่น้องเอ้ยเนาะ พอดีมา ไอ้พ่อบุญออกมาถ่ายคลิปเนาะ แล้วก็ทีนี้พ่อบุญอยากกินส้มหมากม่วง มาแม่นหมากม่วงต่อเลย อ่ะ ทุจ้ากัน ทุจ้า ทุ ทุ ทุจ้า เฮ้ย เฮ้ย
มืดแท้
เฮ้ย บ่ มืดแท้ ดอก คนบักงามๆ หนูระวังนะแม่
หมากม่วงไข่น้องเอ้ย กินส้มแซ่บได้หมากม่วงไข่นะ เมื่อคืนนี่ฝนตกแน่ มันเลยอารมณ์สมบูรณ์เนาะ
เย็นเนาะ
เย็นนะ ไข่แน่ คือว่าฝนตกก็คือว่าสิฮอดอันเวลาอันฝนตกก้าตกบุ้งโดน คือไวแท้เนาะ <laughs> หากะตัดกกข้าว
พักผ่อนดิ
หากะพักผ่อน 2 เดือน
บ่ได้พักช่ำนะ จักหน่อยก็ไปปลูกมันปลูกหยังต่อเลย
แป๊บเดียวพี่น้องเนาะ ตัดกกข้าวแล้วแป๊บเดียวก็แม่นปลูกข้าวแล้วเนี่ย
ใช่ละ จับบ่ได้แล้วลูก
คำเห็นกองขี้ฝุ่นน่ะบ่ได้เหิงนะ
พอแล้วมั้ง พอหลายแล้วบ่ เฮ้ย ว่ากกตาลมันใช่จ้ะ
กกตาลหน้าป่า
ที่นี่สองกก ตายกกหนึ่ง
ม่วงต้นนี้เอาในเนาะ ปลูกเอานี่
แม่น กิน เฮากินหมากมันนี่ละ แล้วก็ปลูก
ไว้อยู่
ยามนั้นก็มาเขียบได้บ่เลย ตลอด
ตายแล้วต้นมันน่ะ
บ่ได้ตาย ใบมันหล่น ห้ำห้ำจะดอก
มาว่าเนาะ
ห้ำห้ำห้ำ
ตายแล้ว
ห้ำห้ำ ตายแล้ว ห้ำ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 
ช่างกันนี่นะ ยังกันนี่นะ
แม่นระวังแม่น
ว่า เอ้ย คนช่างกันนี่ อ่ะ พอแล้ว
ไป เดี๋ยวแม่จ่อยไปกอยแจ่ว
ไป ไป
จ่อยไปกอยแจ่วให้พ่อบุญก่อน ไป
ไป ไปลูก ไป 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 โอ้ ประตู อันตอกแล้วไป ประตูตอกแล้ว
ใหญ่ไวนะ
ใหญ่ไวตัวนี้กันเนี่ยเนาะ ในมันข้าวเดียวเลยเนาะ ครับ
แม่ก็สลัดเทียบมาหลิ้นตู้กับไอ้เอาไปพังหลิ้นคือแบบกบตาล
ปั๊บ
จ่อยไปกอยแจ่วกันนะ อยู่ไว้พอถ่า
มาลูกมา
ว้าว กินแต่เช้าแต่เช้าดีพอ ไม่ได้เรื่องเลย
แซ่บแซ่บแซ่บ ชุ่มๆ แซ่บแซ่บ แซ่บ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 กินเด้อ เนาะ
ม่วงก่อน
เอาแม่ถูกหลักขนมจัน
เบิ่งมันบาดหน้าจะเด้อ
บาดหน้าเด้อ เอาละ เออ เก่ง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 ลูกหลาน
กินมะม่วงกัน
กินเด้อ กินเด้อ
ปลาแหลงมันบ่ได้
ปลาแดก
ปลาแดกจ้ำ จ้ำหน่อไม้ต้มอันนี้
แม่นปลาแดกกินมะม่วงสิ แต่บ่ได้ไขเบิ่งหลายทางเนาะ
นั่นแหละ
ปลาแดกที่ทางหาทางบ่ได้ไขเบิ่งกินทางเดียวนี่จนเบิดโดด จึงจะไขไม้คาดไข มัดจุกคักแหละเนาะ
จุกคักเลยติ อยู่ใส่ปลาแดกแล้วนี่
นี่น่ะกระถางใช่ไรมึงนี่แม่นบ่ สี่ถัง
มีแต่แบบนี้ติ
ว่าแค่เดียวกันเนาะ
เขากลับเลย
บ่ได้เบิ่ง
ไว้เนาะ
ไขเบิ่งว่ามีอยู่จ้ะ ว่ามีอยู่จากนางคือกึ่นอยู่แต่ตัวนึง
ฮะ
กึ่นชีนมินอยู่ซะ
กินชีมินมิน
ก็ว่ามีอยู่จ้ะ <laughs> บ่ได้ไข
จะใส่แบบเดียวกันเบิดก็แบบเดียวบ่ละ เออ หมวก
เอาเมืองโบราณนะ มันแก่แล้วลูกเอ้ย มันบ่แซ่บแล้วปาน
แก่ละ อีหล่าอยากบ่ลูก เร็วเร็วอยู่แท้
อยากได้แต่บึงได้หนังนี่ อยากได้กูเบิ่งคัก
จะมากินได้เลิกจะลื่นนี่ดิ
อ้าว มึงนี่หันนะ ให้
สักหน่อยก็สุกแล้วนี่นะ ข้าวเดียวยังไงนี่
เดี๋ยวชุกเฉย เดี๋ยวชุกเฉย เดี๋ยวชุกเฉย
อุ้ย
อุ้ย อย่างนี้แล้วนะ อย่างนี้
อุ้ย ขนลุกพี่น้องเอ้ย
น้าแตะ
โอ้ย ว่าอยากแอมมึงหน้าแตกแบบว่าเอาเนื้องเสียวฟันหั่นนะ
กินไม่ได้ดอก ข้าวบ่ตำกินไม่ได้นี่ ง่วงยังกระตัก
กินชมนะบ่เอ้ย เบิ่งปอบุญเห็ด แต่ขนาดหมักนาวแล้ว เราบีบใส่เผือแล้วยังอมพูดอมพูดแล้ว
กินชมว่าอยาก
เอ้ย
กินเนี่ยสิ ว่านางเดี๋ยวบ่ใกล้บ่ลูกบ่ อีหลานเดี๋ยวบ่ใกล้บ่นางบ่ อ้าว ตรงนี้นางบืนช่ำน่ะ บ่ได้อยู่เลยน่ะ บืนช่ำน่ะ
เจ้าอยากไปไสเดี๋ยวนี้แม่หญิงเอ๋ย
บ่ได้พระดำได้น่ะ บืนนี่ดอกน่ะ บืนไปได้
อีหล่าอยากไปกินชมม่วงให้พ่อบ่
บ่ บ่แม่น
บ่แม่นติ ไก่บ่ เอาบ่มาเดี่ยง
เอาบ่นางมาเดี่ยง
มาเดี่ยงสะพักแม่จอย
เอาบ่
ที่ชอบหั้นนะ
บ่เอาเลย บ่เอาเลย
มินเขียนว่ายังบ่เอานั่น
บ่เอา มินขี่ชัวร์ได้ว่าบ่เป็น ไว้ล่ะ ไก่ฉลาดตี้ได้ตะกี้นี่เด้อ ไก่ฉลาดตี้ได้แผ่มานี่ ตึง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 
ฉลาดว่าเดี๋ยวสิไปนำหลังว่ะ
ฉลาดนะ
ค่อยแม่น่ะ ก็จะเอามาแต่หาหน่อไม้บ่
แล้วไปคลอง มาแต่นาละ นี่มาก่อน ตึงตึงตึง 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 ตึงตึง
กินชมเด้อโสภาเอ้ย
โสภากินชมได้ตำม่วงปุ๊ เออ <laughs> เอาให้กิน
แหลกโสภาว่ามินยักบอกโสภา
โสภาไปแหลกตัวจะว่าแซ่บจังเอามารวมกันดีกว่า โสภามากินฟรีโสภา เอามากินฟรีแซ่บจักปลาแดกตัวฮะ
ปลาแดกดำยักดิ
ปลาแดกลำจัก
ว้าย จะได้ใน จะได้ใน อ่ะ เต้น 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 จะได้ใน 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 ติ๊ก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 
มันบ่หมิ่น
มันบ่หมิ่นนะ มันแบบว่ากลิ่นมันอยากออกส้มๆ อะนะ
ใช้ลูกหล่าใช้ เจ้าจะไปใช้ลูกหล่าแม่
มาถามมา มานะแม่ มาถามมา
เฮ้ย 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 อ้าว หาวได้ชู อยากนอนได้ชู เย็นอยากนอนได้บัดนี้
อยากนอนบ่ อยากนอนบ่ มาเด้อ มาเด้อ มากินพี่ดา ม่วงฮะ
มากินมะม่วงพี่ได้
เอามาเบิ่งอยู่แม่
เอามา มา มา เบิ่ง แจ่วแซ่บ แจ่วแซ่บ
แจ่วแซ่บ แจ่วแซ่บ
แจ่วแซ่บได้ถูกพาแต่ง
แซ่บบ่
ปลาแดกเราอยากลำกว่าปลาแดกเฮาจัก
แซ่บบ่ดี
โอ้ แม่ตู้เอาแจ่ว
กินมันก็ยังแซ่บแล้ว เอา
เออ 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 เขาท่าอยู่ตัวนี้ๆ
ตัวนี้มันดำ
ตัวนี้มันดำๆ โอ้ย พานี่แต่งแจ่วเป็นแท้เลย
พาแต่งแจ่วเป็น
มองดู
มีหัวบัวอีกเลย
ก็บวชลาบลาเจ้าบ่ใช่เลย
อ๋อ
อีหลาตี้มันกินนั้นบ่ได้ว่าใช่หน่อยนะ มากินนะแม่ มากินน้ำเพิ่นดีกว่าพ่อนะสุภาพ
หมากม่วงฮะ
นี่กระปูก่อน
ไปกระปู
ปลาแดกกระปูคักบ่
บ่ได้เอากระปูว่ามีแต่ตอกกินแล้ว
บอกแม่ตู้เอ้ย เฮ็ดปลาแดกกระปูเลย ไหหนึ่งเลย ทำเมียนไหพ่อเฮาโดยเฉพาะซะ ตึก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 
คุ้มเลยดิ
คักบ่
เอาหวาดบ่ไหว เสียกระปูอยู่แล้วนะ
คักบ่ เจ้าบ่ต้องใส่ห้ำแม่บัดนี้นะ
บ่ใส่ก็ได้เนาะ ห้ำมันดูด้ามินโหเฮ็ดพี่กายว่า โอ้ย แม่นแม่นหัว
มินนี่ใช้เฮามาเอาสองเทื่อสามเทื่อปีกายนี่นะ
แซ่บบ่
เออ
กินตัวนี้นะ เนาะ ผู้ใดมัก
มักกินมัน
อันนี้นะ มันบ่มีกลิ่น มันมีกลิ่นแบบส้มๆ เลย
ปลาแดกมันบ่มีกลิ่น ทาง
กินกระปู
แซ่บ ปลาแดกกระปู
แซ่บ
มือก่อน
แซ่บ
ไอ้พาไปตึกปลาพุ่นน่ะ ไอ้พาไปตึกปลาพุ่นน่ะ
ตึกปลานี่ สุภาเก่งแท้นี่
มะนาวว่าไอ้พาซะ
ไอ้สุภาเก่งแท้ ไอ้พาโจ้ไปตึกปลา
ไอ้พาไปตึกปลาพุ่นน่ะ
เห็นบ่ ไอ้สุภาโจ้ อยากจะไปบ่ลูกบ่ มา ไป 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 แม่พาไป ไป แม่พาไป ไปตึกปลา นี่ตัวพาไปตึกปลาเนาะ อ้าว อีนางสิไปตึกปลา นี่ตัวพาบ่ลูกบ่ อีหลาสิเก็บปลาบ่ลูกหลาบ่
ตู้เราเฮ็ดหยัง ทาสีบ่
เฮ้ย พี่น้อง
สุภาคือกันนั่นน่ะก็ได้
สุภาลูกไผ
ลูกอาไหม
อ๋อ
ลูกอาเจ้า ลูกสาวเนาะ สาวเนาะ
เออ
ลูกอาไหม
สุภาคือกันติ
น้องอาชัยโย
ฮ้องสุภาหนึ่งกับสุภาวัดชองแน่นี่ คานกุ๊กวัดชองแน่นี่วะ
คานกุ๊กวัดชอง
สุภาเอ้ย สุภาเอ้ย กุ๊กวัดชองไงเนาะ
มึงกว่าชูบืนหั่นน่ะ มึงเนี่ยบืนหั่นน่ะ คิ้วกระแดงจนแดงพุ่นน่ะ มึงกว่าบืนหั่นน่ะ บ่ได้อยากอยู่นำแม่ตู้ได้หั่นน่ะ ต้องหา ต้องหา
เออ ถอนหายใจอยู่
มันไห้มาจากเสียที่ใด อ้าย กูว่า
คือเจ็บนี่ติ
คือเจ็บนี่ คือเป็นงอตอด
มา ไป แจ้งจางปาง เห็นแม่ตู้พร้อม เห็นแม่ตู้
ไผนะ ไผนะ ไผละ ไผ
จ๊ะเอ๋
จ๊ะเอ๋ เฮียกันนะ เฮียกันนะ เฮียงกันเฮียงกันแก้มเฮียงกันนะแก้มดำ เฮ้ยหายแล้วบ่ให้เฮียงได้เพิ่นบ่ให้เฮียงได้
ห่วงอีกห่วงอีกได้
เพิ่นบ่ให้เฮียงได้เพิ่นบ่ให้เฮียงแม่เพิ่นได้
บ่อื่นเฮียงแล้วบ่อื่นนะได้เงินได้บ่อื่นนะ
โอ้ยยังจะยากเด้เผาอย่างเฮียงเนาะนะ
ไปโจรเต็มแค้นบ่อื่นนะ
จะหายแม่ได้ เก่งแน่เก่งแน่ เก่งแน่ล่ะเก่งแน่ไอ้ล่ะ ล่ะตีเอ้ โอ้ยังไม่ตุกอ่ะโอ้
สิบ่กัน
ตีตุกอ่ะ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 
ตีตัว ตีตัว
ตีตุกแด้ ตีตุกตีตุกตีตุก ไอ้ตู้จ่อยพุ่นตู้จ่อยเนี่ยตู้จ่อยเนี่ย
นั่นก็ตู้จอยติตู้บาทตู้บาท
ไอ้ตัวจ่อยเนี่ย
ตู้จอยก็ฝากเงินมาซื้อนมให้หลานพร้อมได้หมด
นะโธ่
ตู้จอย
เนาะ ตู้จ่อยตัวมีเงิน
อ้าย
ตู้ตัวนี้บ่มีเงินเนาะนะ
อ้าย
แม่ตู้จ่อยตัวมีเงินเนาะนางเนาะ
เฮ้ย
อ้ายเอ้ย
จะพักแม่ก็เจ็บเด้
เอ้ย เอ้ย
อาจจะตีหน้าตู้ก็โลกนะ
เอ้ ย ยุ่มเลย ยุ่มเลย
ตีหน้าตู้อ่ะใช่
อะยุ่มเลย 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 น่ะจะจกตามตู้บ่มีตาเอ้ย
ได้ ขึ้นไปทุกที่
ตาบ่มี
ให้สิเจ็บตา
ไอ้ปัวตาแห้งเต็ก
โจกอีดีได้แม่เอ้ย
นี่เพิ่นแม่น้ำกินแต่ว่านี่
บ่ น้ำฝนตกคืนนี่ลูกเอ้ย ล้างมือลูก
เอออันนี้นะพอเข้ามาเลยนะพอเข้ามาเลย
มันใช่บ่ได้เนาะ
พอเข้ามาเลย
ล้างบ่ได้ล้างบ่
ถ้าได้ล้างเนี่ยมันมีน้ำ
พอแม่ตู้ว่า
ถ้าให้ตื่นยันตื่น
งัวชิมุนก็บ่ให้ได้เอื้อค่ะ
บ่ไล่ได้ ยันหมาเฮายันหลานตื่นมันสิให้มันนะ แม่นบ่มา น่านางเนาะ ให้คือเจ็บนี่เอ๊ะเขาลุ่นนะ
เอ๊ะได้บ่
เฮ้ย ทนมาได้เรื่อง ทนมาได้เรื่องหมู่บ่ตีก็ให้
ดื้อ
เนาะผู้ยาพอ
อยากอยู่น้ำพ่อน้ำแม่ได้
ตาชิงจะพอ
ว่าแค่ว่าสิผากแม่นก็
เหนื่อย
แอบได้ให้ได้
บ่นะ
ทางนี้
ไปผาของสลาตี้เด้อ มีตู้บ่รับมันจะไหน
อยู่น้ำสลัดตี้บาททองบ่
ว่าทองตู้นั่งเด้อ
หาหาหาตีแม่บึ้มบึ้มบึ้มกะ
นานนะ บ่อยู่ได้บ่อยู่บ่ชีนะ
เออบ่พาวักไปน้ำกันนี่แหละไปน้ำกันไปน้ำกัน
แม่จอยคนงามสิปะจักเทื่อ
ไปใช้ไปน้ำกันนี่เอาแพ้เจ๊ใช้แอลแม่นี่
แพ้เจ๊เอาโลด
มันยากมันยาก
แพ้เจ๊เอาโลด
เออลูกชาวผู้เดียว
ลูกสาวผู้เดียวบ่สิไปปะ
ลูกชาวผู้เดียว ลูกชาวผู้เดียวไปน้ำไปน้ำชาวผู้เดียวไปน้ำไปน้ำ
ลูกสาวผู้เดียวบ่สิไปปะ ปะบ่ได้ดอก
ไปน้ำไปน้ำ ชาวผู้เดียวก็ไปน้ำไปน้ำ
ไปนำบ่ลูก อีหล่าสิไปนำบ่
ไปน้ำนะ
หึ
อยู่น้ำสลาบ่ได้อยู่น้ำไม่ตู้บ่
จ้าเอาคือน้ำตู้ อยู่บ่น้ำตู้ บ่อยู่บ่ล่ะบ่ อยู่น้ำแม่คำบ่
ฮะ
บ่ บ่บ่ดูบ่
บ่บ่ซะ เออดิซะ
ว่าซะ เออ
ไปน้ำแม่บ่
คนน้อยก็เออเป็น
ไปน้ำแม่บ่
แต่แม่ว่านางบ่ วันแม่จะได้จังแม่ได้จะอุ้มลูก
ไปไป
ไปน้ำไผน้ำไผอยู่น้ำพ่อบ่หรืออยู่น้ำแม่ อยู่น้ำไผดอก อยู่น้ำแม่คำบ่
อยู่ไผ ทำบ่
แม่คำบ่
อยู่บ่ อยู่บ่ล่ะ
แล้วตาจิตาตึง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 ให้ฟังกันมือเลยนี่ บ่กล่อมนอนเนี่ย
บ่อยู่เลย ให้ได้ไปเดี๋ยวนึงก็ให้ได้นี่กูเบิ่งเลย หานอื้อให้บ่นางอื้อ ให้ว่ากูเบิ่งคักได้อื้อเอาบ่นางบ่ให้ขี้ฮอดแม่บ่ลูกบ่ อื้อเอาวะ
อยู่บ่น้ำตู้อยู่บ่น้ำตู้
ให้นะแม่บ่ลูกบ่
อยู่บ่น้ำตู้อยู่บ่
เอามาอยู่น้ำตู้บ่ลูกวะ หานเอ้ยมันก็จักควมอยู่
นี่ไม่ตู้อยู่น้ำไม่ตู้อยู่น้ำตู้
ในตู้เนาะนางมามาละมาหาหา
เด้เรา
เอ้ยละก็ได้ เด้ละก็ได้เด้ละก็ได้
เบิ่งแม่สิเอาน้ำมากินนะ
อืม
อยากกินน้ำยัก
อืม อืม
ได้กินน้ำยักกูดูบ่
อืม กินน้ำบ่ลูกบ่ อ่ะกินบ่กิน แซ่บบ่ลูกบ่แซ่บบ่ อ้าแล้วแซ่บเพิ่นอะไร แซ่บเลยเพิ่นว่า
เลยกินน้ำ
เห็นแล้ว
แซ่บ
บ่ดิ
เออ
หึ บ่เอ้ย
อ่าอ่ะ
ได้นี่เนาะ
อ่า
เฮ้ย อ๋อ
อ่า
ให้ดูนี่
อ่าได้ไหมลูกอ่าได้ไหม อ่า
หืม
อย่างคนได้บ่อยากเฮ็ด
อืม
อยู่กับแม่
เล่นเลย
คันนี้อิ่มแล้วคันนี้อ้าได้คันนี้อิ่ม
โอ้โอ้มือเปื้อนน่ะมึงว่ามือตัวเปื้อนน่ะ
อ่า อ่า อ่า
เสือเปียกนะคะเว้ยกินน้ำเขาเดียวเสือเปียกเลย
มือ เฮ้ย
ชื่อหมวกแล้ว ชื่อหมวกมือว่าชื่อมือเราเป็นตู้เลย เราเป็นประตูเลย
เฮ้ย
เอายาลมใช้
ให้ดมแน่ตู้ดมนะตู้ดมแน่อย่าลมนะ
เอายาลมใช้ ตู้ลมแน่ฉะนั้นเราตกได้หูเพลง
เฮ้ย
เราเมื่อย
ฮะ บ่
เรามีเฮงเนี่ยบาดนี้
บึ้นอยู่ดานกันเลย
ตอกกันบุญได้เราเห็น ตอกตอกมือเจ้าได้เราเก่งนะ ตอกมือเจ้าไปเฮ็ดเชฟ
อ้าวมันใจนะดาว
บอกว่าบืนไม่ได้บืนทำไมน่ะนางเอ้ย
แล้วนี่
ตอกมือเจ้าตอกมือเจ้าเดี๋ยวประตูเรานั่งเนาะ
หิวจับอยู่
มือนะดาวเอ้ย
ตึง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  ไปขึ้นดิ
ตีก้นมัน
ไปขึ้น
ตีก้นมันตีก้นมัน
ตีน้อยมันตีมือน้อยมันตีตีน้อยมันตีตีน้อยมันดีเพียงแค่ตีเพียงแค่นี้วะบอกมันจะกินจี้นี่กายตังงอกเลยได้ตีว่าแข่งกันเลยตี
ตีกันตีกัน ตีกันตีกัน ตีกันตีกัน
เขาก็ทอมบอยดิ
ดังว่ะ เอาคำว่านักเลงนี่ว่า
นักเลงนี่นะ
ว่านางเป็นผู้หญิงกับกายแข็งเนอะว่านางว่าเก่งแท้นี่ล่ะบ่
แนมประตูยัง
แนมประตูอยู่ไปประตูจ้ะ
เนาะ
แนมยังประตู ไปน้ำประตูบ่
นั่นมือก่อน
บ่
หาตู้เลยหาตู้หาตู้เลย
หอมดีกว่าว่าให้หอมพอดี
หาตู้เลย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 
หอมกันหอมกันหอมกัน
หาตู้หาตู้ อันแดงมาได้แม่ดีๆ
แดงมาได้แม่ดีใจเชื่อเลงอันนี้บ่นางเงินบ่ ได้แม่นดีกูเอาได้ ป้ารถพี่เพชร
ไม่ยากไม่เอาใหญ่มาทาก็ลูกเรียกแท้ด่ะ
สำหรับผลงานหมดแล้วจูตายได้จูเหียง
เออไม่ยอมผมไหม
ยังเจ็บแล้วใช่เนี่ย
เจ็บเลย
ฮะเจ็บยัก
เมื่อยเด็กกู เมื่อยเลยกูว่า
ให้บาทให้มานะ
แม่นบ่อยู่ผิวชาแม่นบ่ ฮะ
ไปแล้วพี่
เฮ็ดหยังนั่นน่ะ
หาแม่
ไม่ไปเก็บคือเก่า
วันนี้นึกว่าอะไรวันนี้นึกว่าดมกายไปเลยว่าได้กูเกลียดได้กูว่า เกลียดได้กู
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่
ก็จะเยอะ งาน
ไม่ใช่นะ
มาถึงกัน
มาแต่เพื่อน ยังคือฉียังลูกเรียแห่นะ
นั่นใช่สภาพอย่างนั้นนะ
ไปเอาไม้ใช้ทานะ
แบบบ่ได้แต้มไปซี่เขาก็ยังย่านมึงเลยนะ มึงยังไปเฮ็ดไปซี่
ไอ้หีเจ้าว่าที่ทำแต่ก็แตกเลยวุ่นได้กู
มาเว้ย นอน
กลายไปแล้วมันเขาแล่นวุ่นนะเจ้า
ไปช่วยเอาไป
มาเด้อบ่ได้ญาติได้กู
ช่วยแล้วบ่อื่นนี่บ่ได้เลยอายได้อฮะ
เห็นบ่
เห็นบ่เห็นบ่แดงๆเจ้าแดงอีดิ
แรงดีนะเจ้า
แดงเบิดทุกโต
แรงว่าตั้งหูหลังหูลอยติ
เงิน เงินไผนี่ไผนี่
ยักษ์เลย
น้องยังนี่น้องยังนี่ น้องยัง
จังหยัง
เออบ่จักหยัง
พอเนาะ
วานนี้จักน้องดีวานนี้นี่บ่จักหยัง
ฮะ
มื้อนี้บ่จักหยังมื้อติ
ตัวว่ายังผู้เดียวตัวนะ ตัวเห็นผีจักกันย่านเด้ บ่แม่นตัวเห็นผีแยกตัวว่าผู้เดียวตัวหมวกนะ
อืม ไอ้หลานก็เอานะ
แดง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 ก็แดงก็ดีเด้อแดงแดงก็ดีเด้อ
นั่นก็แดง แดงดีเด้ออันทั้งแตงทั้งมือญาติเด้นั่นนี่ ยันแดงเด้เนาะนางเนาะแดงเด้เนาะนางเนาะ
มาแต่ปีประชาบ่นะ
แดงตึงครึ่ง
ไปถ่าย ไปถ่ายอยู่ผีประชา
ไอ้ผีฟ้ามันสิญาติ
อยู่บ่ได้แม่นเอาบ่หมากม่วง
บ่
กินแล้วเขา
กินแล้วเด้ปล่อยนางกินเลยได้เงินขนมกินไหมน่ะขนมเนาะ อยากกินยังชา บ่อยากกินขนม
อยากกินหน้าขนม
เราบ่ค่อยเปลืองเนาะขนมอยากได้เลยเงินซื้อยาสูบ
ยาสูบ
เอ้ย
เขาจะให้โทวานยังหวามนะ
โทรอาบน้ำเด้อสิจ้างเด้อ
ลมหนาว
แล้วแล้วเลยกับ
เบิ่งหน้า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 
แล้วก็เดียวแล้วก็อายแล้วก็เอ้ย แล้วก็อายแล้วก็เอ้ยแล้วก็อายเป็นด้วยแล้วก็เอ้ย
เบิ่งหน้าเบิ่งหน้า
เออไหวเบิ่งก็ดีแล้วแล้วก็เงียงไว้แล้วก็
เสือเสือห้าซ้ำนะ
เออเสียมึงเงินในนางเลยเงิน นั่งสั่งได้กูเอา
พาเก็บลิปสติกอยู่ผีชาจังอันนี้
แม่นบ่ แม่นบ่
แรงแรง
ว่าได้ใช่นั่นน่ะ อันทาแต้มสภาพเป็นยัง ฮะ
เดี๋ยวว่า เฮือน
อยู่เพื่อน
เฮือนเฮา
ทางเมืองเฮือน
บัดสิเฮ็ดใช่เฮ็ดซังบ่ซั่นน่ะ
แต่จะว่าเขาจะเงอะเนาะ <laughs>
ชื่อเขาก็ยังคิดนี่ยังเลย
เกี่ยวเฮือนเฮาผู้ใดทางเฮือนเฮาผู้ใด
ลายอยู่
โพดโพดติ โอ้ย
จะติกูมาว่าท่าก่อนนี่ยังมันเฮ็ดบด
ไปอาบน้ำเด้อมื้อเด้อ
อาบน้ำ
เด้อ อาบน้ำงามเด้อ เดี๋ยวสิชื่องัวแรงมาให้กินเด้อ
แล้วแล้วนางเอ้ย แต่ฮ้อนอยากตายอยู่มั่ว
อู้ เกาไข้รุดบ่นะ
เกาไข้รุด
ลึกขะละ
มันก็แล้วได้ติหยา ก็แล้วได้ เฮาเว้าอยู่ แล้วแล้ว
มาหน้าประตูคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคจ้ะพี่น้องเอ้ย ป้าจ่อยจะจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อน พากันออกมานาตอนเช้าแล้ว จะเมือแล้วก็ออกไปซื้อของพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนแลงจักหน่อยเข้ามาอีก โอเคพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็จบเพียงส่ำนี้ก่อน ผู้วาสนากระดิ่งอยู่ผู้ ไปแล้ว กล่าวคำว่าสบายดี
วาสนาย่านมะเร็ง